มาสองคนนี้เนี่ยจะจัด fan meeting ที่เกาหลีมาแล้วด้วยนะฮะไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนก็ตาม ทุกที่ที่ไปโซเอาตลอดนะฮะเราจะเริ่มต้นจากการถ่ายรูปตรงกลางนะฮะ อย่า dead air นะฮะ <laughs> โอเค เรามา bye bye กันก่อนอ่าทำท่า bye bye ตรงกลางนะฮะ bye bye ตรงกลาง ถ่ายรูปแบบ bye bye ตรงกลางนะฮะ ต่อไปเป็นหัวใจฮะ หัวใจให้ตรงกลางหน่อยฮะ หัวใจตรงกลางครับ ต่อไปเป็นท่า เอ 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 ฮะ ไม่ต้องรีบนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายมองทางซ้ายหน่อยฮะ มองทางซ้าย bye bye ทางแฟนๆทางซ้ายหน่อยฮะ และ bye bye แฟนๆทางขวาด้วยนะครับ และขอบคุณมากๆนะครับ และนี่คือเจมีไนน์และโฟร์ทนั่นเองครับ